ตรงนี้นี่จะเป็นลักษณะเหมือนหน้าผานะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็นทางเดินไปเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวจะลองไปดูนะครับ หลวงพ่อแนะนำเมื่อสักครู่นี้ มีเสียงน้ำไหลจอกจอกจอกเลยครับคุณผู้ชม โอ้เข้ามาข้างในนี่ก็ สวยงามครับคุณผู้ชมครับดูครับ ตอนนี้ผมขับรถ เลยบ้านทับทิมสยาม 07 ขึ้นมานะครับ มาลองดูนะครับว่า ไป เที่ยวที่ไหนได้บ้างนะครับ จะไปไหนได้บ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะลองขับไปในเส้นทางนี้แหละครับ ลองขับตรงไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะเป็น สวนยางพาราของชาวบ้านนะครับ ขนาดใหญ่เลย ก็ถือว่าสวยงามครับ พอขับมาถึงตรงนี้นะครับ ก็จะสุดทางลาดยางแล้วครับ สุดตรงนี้ครับ เป็นทางลูกรังนะครับ ต่อเข้าไปครับ แต่ ผมเห็นป้ายตรงนี้นะครับ เขียนไว้ว่าวัดป่าทับทิมสยาม 07 นะครับ ผมจะลอง พาทุกท่านนะครับ ไปดูนะครับ วัดป่าทับทิมสยาม 07 อ่ะ เดี๋ยวเราขับมาตามทางลูกรัง เข้าสวนยางพารานี่แหละครับ ไปดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ วัดป่าทับทิมสยาม 07 นะครับ หลังจากที่ขับรถมาได้สักครู่หนึ่งนะครับ ก็มาเจอ ก็น่าจะเป็นตรงนี้แหละครับ ก็น่าจะถึงแล้วนะครับ วัดป่าทับทิมสยาม 07 นะครับ ตรงนี้ นี่ครับใช่นะครับ วัดป่า ทับทิมสยาม 07 ตำบลบักดอง อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โอ้สวยงามแล้วก็ร่มรื่นมากๆนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะจอดรถนะครับ พาทุกท่านเดินชมบริเวณรอบๆวัดครับ หลังจากจอดรถนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่าน เดินชมบริเวณรอบๆนะครับ ซึ่ง สวยงามร่มรื่นแล้วก็สีเขียวขจีทีเดียวนะครับ วัดป่าทับทิมสยาม 07 ครับ นมัสการครับหลวงพ่อ ครับผมมาแต่เมืองศรีสะเกษพุ่นละครับ ขี่มอเตอร์ไซค์เล่นมาเรื่อยๆครับมาเห็นป้ายก็เลยล่องเขามาเบิง ซื้อวัดป่าว่าวัดป่าทับทิมสยาม 07บ่ครับเนี่ย สวยงามร่มรื่นเนาะครับเนาะไปเบิ่งหม่องใดครับเนี่ยของวัดกันอยากเบิ่งอยากชมนั่นชมนี่ ไปตรงขึ้นไปนี่เจดี ข้างล่างก็เป็นเจดีคือกันบ่ครับ
ศาลาเก่า
ศาลาเก่า
ลงไปกวดอยู่
ว่าโอ้เดินลงไปนี่หนีเลยบ่ครับเนี่ย โอ้เอาขอบคุณครับหลวงพี่ครับ ทางด้านโน้นก็เป็นเจดีย์ขนาดใหญ่เลยนะครับ ที่ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ เป็นเจดีย์ของวัด ทับทิมสยาม 07 นะครับ โอ้พอถ้าเสร็จนี่จะยิ่งใหญ่มากนะครับ นี่ครับเจดีย์ยัง น่าจะยังขาดงบประมาณอยู่นะครับ โอ้สวยงามครับคุณผู้ชม นี่ครับทางลงไปก็ เหมือนเป็นต่ำๆลงจากยอดภูเขานะครับ ทางเดินตรงนี้สวยงามมากครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับ เดินลงไปชมบรรยากาศข้างล่าง เหมือนที่หลวงพ่อบอกนะครับ ในป้ายเขียนว่าวัดป่าทับทิมสยาม 07 แต่หลวงพ่อบอกว่าเหมือนวัดบ้านนั่นแหละนะครับ คุณผู้ชมฟังเสียงธรรมชาตินะครับ ฟังครับ โอ้โห ธรรมชาติมากๆครับ เสียงธรรมชาติร้องเสียงแซ่เลย เดี๋ยวพาทุกท่านเดินลงไปอีกนะครับ เดินลงไปได้อีก เป็นป่าบริเวณ แนวชายแดนไทยกัมพูชานะครับ โอ้มี ตะไคร่น้ำเขียวๆโอ้สวยงามครับคุณผู้ชมครับดู สวยงามมากๆนะครับ ดูครับ สุดยอดจริงๆครับ โอ้โหนี่อยู่บนภูเขาเลยนะครับ คุณผู้ชมเนี่ย แต่มีความรู้สึกว่าตอนเราขี่มอเตอร์ไซค์มานะ เหมือนเราขี่มาบนทางเรียบๆนะครับ แต่เมื่อมาตรงนี้คุณผู้ชมดู ข้างบนเนี่ยมันเหมือนเป็นภูเขานะครับ เพราะเราต้องเดินลงไปข้างล่างนี่ครับ เหมือนเป็นเหวเป็น เขาเรียกว่าหุบเหวนะครับ แสดงว่าเราอยู่บนภูเขานะครับเนี่ยคุณผู้ชม โอ้โห บรรยากาศ สุดยอดจริง ๆ ครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห สวยงามครับ นี่คือวัดที่อยู่ในป่าของแท้เลยครับ ดูครับ โอ้ นี่แสดงว่าเราอยู่บนภูเขาอยู่บนเนินเขานะครับ เพราะนี่เราเดินลงไปข้างล่างเรื่อยๆเนี่ยมันเป็นทางที่ว่า slope ลงไปแบบนี้นะครับ slope ลงล่างแบบนี้นะครับ ต้องระวังลื่นนะครับ เพราะว่ามันมีตะไคร่น้ำนี่ โอ้คุณผู้ชมนี่ยังมีลงไปอีกนะครับ โอ้โหคุณผู้ชม ฟังเสียงนะครับ คุณผู้ชมครับเสียงธรรมชาติของป่านะครับ พอมาถึงตรงนี้ก็เป็นเหวนะครับ เป็นเหมือนเป็นลงเหวนะครับ คุณผู้ชมหุบเหว นี่ครับเป็นป่าธรรมชาติมากๆนะครับ คุณผู้ชมครับดูครับ สวยงามแล้วก็มีความเป็นธรรมชาติมากๆเลยครับ คุณผู้ชมครับ มีเสียงน้ำไหลด้วยนะครับ นี่ครับเป็นหน้าผาเลยครับ คุณผู้ชม ดูครับ สวยงามมากๆครับ ตรงนี้นี่จะเป็นลักษณะเหมือนหน้าผานะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็นทางเดินไปเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวจะลองไปดูนะครับ หลวงพ่อแนะนำเมื่อสักครู่นี้ บอกว่าให้ลงมาเที่ยวชมข้างล่างนะครับจะสวยงามมากนะครับ หลวงพ่อบอกมีเสียงน้ำไหลด้วยนะครับ ตรงนี้ คล้ายๆกับธารน้ำตกนะครับ คุณผู้ชมครับ โอ้เป็นธารน้ำตกนะครับ บริเวณนี้ มีเสียงน้ำไหลจอกจอกจอกเลยครับ คุณผู้ชมโอ้เข้ามาข้างในนี่ก็สวยงามครับ คุณผู้ชมครับดูครับ ตรงนี้เป็นธารน้ำตกเลยนะครับ โอ้นี่เป็นหน้าผานะครับ คุณผู้ชมครับ นี่ครับ เป็นธารน้ำตกเลย เป็นธารน้ำตกที่มีน้ำตกไหลลงมานี่ ขนาดยังไม่ค่อยมีฝนตกนะครับ คุณผู้ชมครับ นี่ครับ โอ้สวยงามครับคุณผู้ชม ยังมีทางเดินไปได้อีกนะครับ ไปได้เรื่อยๆนะครับ คุณผู้ชมแต่มาสุดอยู่ตรงนี้นะผมก็จะให้คุณผู้ชมชมบรรยากาศอยู่ตรงนี้แล้วกันนะครับ